นะครับผมดู ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ลงแต่นั้นมา ลงภูมาไกลมากนะครับ เราก็จะเดินไป ขี่ไปประมาณตรงนั้นนะฮะ เห็นทางสีขาวไหมตรงนั้นก็จะไปได้แล้วนะครับเป็นทางปูหินนะครับผม แค่มีก้อนหินนะไม่ใช่ปูยางดีๆเหมือนในตัวเมืองนะครับแต่เป็นทางที่ปูก้อนหินไปได้นะครับ แต่นี่เขาไม่ปูนะเพราะว่าบริษัทอยู่ตรงนั้นอ่ะบริษัทขุดคำนะครับผม บริษัท เอาคำนะครับที่ตรงนั้นก็เลยปูมักหินมาถึงตรงนั้นนะครับ ปูก้อนหินมาถึงตรงนั้นนะนี่ไม่ปูนะ เราก็จะ ลงไปนะครับผม
Khó đèn có thế nó
ยากมากๆเลยนะครับ โอเคตอนนี้นะเราก็จะ ลงไปนะครับผม ถึงตรงนั้นก็ไปได้แล้วนะครับแต่เราก็จะเลี้ยวขวานะครับเราก็จะเลี้ยวขวาไปดู ตรงนั้นมีผลไม้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูว่ามีกระรอกหรือไม่นะ ไปเลยนะ ยากมากๆนะครับ จะได้เราหมดไล่หมดมา โว้เจ้า อาจิน รู้อย่างเก็บไปฉลองเราใช่ไหมนะ
这个对nó ya. Thế à? Ở chỗ nó giờ
จัดตาหรอ
rồi cái chỗ nó nhỏ thế khó mà nào mà thế.
โอ้ไปชดเตาที่ไหน ไปไม่ค่อยได้นะครับผมเพราะว่า มีขี้ตุ่มขี้ดินนะฮะติดใน รถเยอะมากๆนะครับ ไปไม่ค่อยดี เมื่อกี้เพิ่งเอาออกนะฮะแต่ เอาออกไม่หมดนะครับก็เลย ไปยากมากๆนะครับผม <laughs> อันนี้ถือว่าดีนะที่เราลงภูมา เมื่อกี้เนี่ย ลำบากมากๆเลยนะครับ จุย จุย โอ้ เอ้ย ฉียงหยีเด้อ ตรงนี้ ยากอยู่นะ ลองไปจะได้หรือเปล่าได้นะ ถ้าขึ้นเนี่ยลำบากหน่อยนะฮะแต่ถ้าลงเนี่ยไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แรงนะฮะเท่าไหร่ นะครับผม
จะป้องกันไว้เนี่ยนะ
นี่ ทางแบบนี้เขาปูขี้ทรายนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวไปทางนั้นนะฮะไปดูผลไม้ว่ามีตัวกระรอกหรือไม่มีนะฮะ น่าชอบด้วยอ่ะ โอ้ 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 ตรงนั้นนะครับผม
เดี๋ยวแค่น้อยอ่ะ
ไป โอเคนะครับเราก็จะจอดมอเตอร์ไซค์ไว้นี้นะเราจะเดินไป ตรงนั้นนะครับไปเราไปกันเลยนะครับผม
เอาลูกก็มาร้านเดรู้หรอ
นี่ครับผม เดินไปนะครับ ใกล้จะมืดแล้วตอนนี้ 6 โมงเย็นแล้วนะครับผม แถวนะครับ แต่น่าจะไม่มีนะ เพราะว่าฝนตกนะครับผม วันนั้นเราเห็น รอยกินของตัวกระรอกแก้มแดงนะครับ แต่ฝนตกแบบนี้ น่าจะไม่มี นะครับ ไม่เคยลงไป เพิ่งก็ยิงนัดหนึ่งนะฮะแต่เป็น ที่ยิงตัว กระเตนะตัวกระเตนะไม่ใช่กระรอกอย่างนั้นหนึ่งเตน่าจะไม่โดนนะครับ ไม่เห็นไปเก็บ ต้นหนึ่งคือต้นนี้นะอีกต้นหนึ่งต้นตรงนั้นนะครับผม ครับต้นคือ ต้นนี้นะเยอะมากๆเลยครับผม ซูมให้ดู นี่ เยอะมากๆนะครับ นะครับ ตกเยอะมากๆนะครับผม แต่ฝนตกแบบนี้ จะไม่มีตัวกระรอกมานะครับ นี่ เดี๋ยวเราก็จะ ทับออกมากินนะเราสามารถกินได้นะครับผม อร่อยมากเลยนะครับ ถอยจ้าเลย ก็เจ๊ถูกเกินกว่า
ก็小姐中啊。
จะออกเกิดตรง เราจะทับออกกินนะครับผม เราเจอ ก็เจ็บตัวเอาตรงนั้น เมื่อกี้พี่เขยอยู่ตรงนี้ยิงนะฮะยิงตัว กระเตนะหรือตัวตะเกียดู ที่เราไปเก็บได้เมื่อกี้นะครับ แบบนี้นะ จอเขาจะมา นี่ เราสามารถกินได้นะดูนะ แข็งอยู่นะ แข็งแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะครับผม หอมแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ วันนี้นะเรา มีเป้าหมายที่จะไปดูผลไม้ตัวนี้นะฮะเพื่อหวังว่าที่จะได้ยิงตัวกระรอกนะครับแต่ฝนตกนะครับก็ไปไม่ได้สุกนะต้นนั้นไม่ได้สุกนะแต่ต้นนี้สุกนะครับผม ถ้าใครชอบในการเขาป่าเขาล่าการหากินตามธรรมชาติแบบนี้นะครับผมก็ ขอ ติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย